อันนี้เป็นทำเองครับ แปลงจากผ่านยกล่อง แปลงลองลองมาทำเอง โอ้โห มีหลายอย่างพลุงพลังเต็มที่เลย <laughs> แต่ก็ใช้ได้ครับ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดเผื่อไปปลูกผักหรือว่าปลูกแตงหรือว่าไปปลูกอย่างอื่น เผื่อไว้ใช้เป็นแนวทางครับ เผื่อท่านใดมีผ่านยกล่องมันอยู่แล้ว ก็มาแปลงนิดๆหน่อยๆก็ทำได้ ไม่ก็ไม่ต้องซื้อใหม่ ใช้ดีครับ เนี่ย ไม่ต้องใช้คน แค่มีคนสองคนแล้วก็คนดูหัวท้ายแค่นั้นเอง มันจะโอบ โอบพอดีเลย เห็นไหม เนี่ยมันจะโอบบนร่อง ก็คือเวลาลมพัดแรงๆหรือว่าฝนตกอย่างเงี้ย หรือว่าพายุเข้าอย่างเงี้ย ผ้ายางก็จะไม่เลิก เวลาถึงตอนหัวก็จะตัด เดี๋ยวมาดูตอนเข้าหัวร่อง อันนี้คูโบต้า แอล สี่เจ็ด ผ่านยกก็ไม่ไม่หนัก ไม่หนัก ไม่กี่ร้อยโลเอง อันนี้ก็เป็นการเข้าร่องนะท่านผู้ชมจะเริ่มร่องใหม่แล้ว มีคนสองคน ต้องดึงดึงก่อนขั้นแรก ผ่านที่อยู่ที่อยู่ ซ้ายขวาตรงนี้จะเป็นตัวโอบ ก็คือดินที่โรตารี่ปั่นไปแล้วดินมันจะ ไม่เป็นก้อนมันจะละเอียดเวลาเจอผานเวลามาเจอผานแบบนี้มันก็จะโอบได้ดี ต้องทำดินให้ดีหน่อยนะถ้าดินเป็นก้อนมันก็จะปิดไม่ค่อยมิด เวลาลมพัดแรงๆมันมันจะเลิก อันนี้ไปโลสี่ก็คือไปไวกว่านี้เดี๋ยว จะเกิดข้อผิดพลาดเดี๋ยวผ้ายางฉีกมั่งอะไรมั่งก็เลยไปเบาๆก่อนไม่ต้องไปแรงมาก ป่าหินก็ปลูกได้นะท่านผู้ชม อันนี้หินหินเป็นก้อนๆเลยอันนี้ป่าหินจะมีหินปน แต่ก็ไม่ไม่เป็นไรครับ
ไอ้เจ้าลายก็จะมาขับรถคันนี้ครับกำลังขับรถอยู่เชียงราย คนที่ใส่เสื้อสีเขียวอ่อนๆเหลืองๆอะไรเนี่ยครับ กำลังถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยครับไอ้อันนี้คนปั่นครับ
จะกบพอดีนะท่านผู้ชม ไอ้ตรงล้อที่เป็นล้อยางนั้นมันจะกดไว้ แล้วก็ถึงฐานสองลูกนี้ก็จะ พรวนดินเข้ามากด สายน้ำหยดจะอยู่ตรงกลางพอดี อยู่ใกล้ๆรูเลยครับ ไม่ต้องมาขยับ โอเคครับ เดี๋ยว ครั้งหน้ามีคลิปอะไรเดี๋ยวมาลงให้ดูใหม่นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้งานเกี่ยวข้าวผมยังไม่ค่อยมีนะ วันนี้มารับจ้าง ก็คือลุงรับงาน งานปั่นไร่แตงโมก็มาทำร่องไร่แตงโม อีกคันหนึ่งไถ อีกคันหนึ่งปั่น คันหนึ่งก็ปูผ้ายาง โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ